ตัวที่ผู้เล่นในทัวร์เนี่ยใช้มากที่สุดของเจ้าตัว
อื
เอ ไอ Smoke
ม
ที่สุดของ Callaway
ผมยังไงก็ต้อง Triple Diamond
กับหัวไม้ที่มีระบบ เอ ไอ
แต่ว่าผมก็ชอบตัว Max D เหมือนกัน
อ่า Max D
ที่จะเข้ามาช่วยเกมกอล์ฟของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ กับรุ่นที่นิยมกันมากที่สุดของ Callaway Paradym Ai Smoke
เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปเลือกใช้
และดูจาก flight ball เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็น draw
ตัวนี้อาจจะช่วยได้
ครับ
กำลังเล่น Chat จี พี ที อยู่เลยเนี่ย เพราะว่าพอดีตอนนี้ช่วงนี้เกมกอล์ฟไม่ดีเลย เอ ไอ เนี่ยมันตอบได้หมดเลยว่าว่าเนี่ยเราต้องไปเรียนที่ไหนทำไมถึงมีปัญหาอย่างนี้
ใช่ เอ ไอ เนี่ยคืออยู่รอบตัวเรา ผมได้ยินมาว่า Callaway มี Product ใหม่
ใช่ ตอนนี้เราออก product ใหม่ ซึ่งก็เกี่ยวโยงกับ เอ ไอ เทคโนโลยีเหมือนกัน
เอ้ยนี่ลองลองลองถามลองถามลองถาม ChatGPT ดิ
นี่เดี๋ยวต้อง search เลยเดี๋ยว search เลยใช่ Chat จี พี ที
อ่าอ่า
อ่า ขึ้นแล้วจริงด้วยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้ขึ้นมันตอบหมดเลยว่า product ของบริษัทเรามีอะไรบ้าง
All New Paradym เอ ไอ Smoke ครับโอต้องครับใช่แล้วมันก็จะมีอยู่สี่รุ่นด้วยกันถูกไหมครับ
โอ้ ใช่ครับหนึ่งก็คือ Triple Diamond สองก็คือตัว
อ่า
Max สามก็คือ เอ ไอ Smoke Max D สุดท้ายก็คือ
ฮะ
Max Fast
อืมโอต้อง
อ้าวดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับทำทำอะไรอยู่ครับ
กำลังหาตัวช่วยใหม่เพราะว่าหลังๆตีตีลูกไม่ค่อยลอยเท่าไหร่เลยต้องหาตัวช่วยเพิ่ม
แน่นอนเลยถ้าจะให้ผมแนะนำนะ
ครับ
ก็ต้องเป็นตัวที่ผู้เล่นในทัวร์เนี่ยใช้มากที่สุดของเจ้าตัว
อื
เอ ไอ Smoke
มฮะ
อ่ารุ่น Paradym เนี่ยนะ
ครับผม
ก็ต้องเป็น Triple Diamond
Triple Diamond ใช่ใช่ใช่ตัว Triple Diamond
ใช่ แล้ว Triple Diamond เนี่ยก็จะมีนักกอล์ฟอย่างเนี่ยโอจีนใช่ไหมอ่าโรแซง
อ่าน้องจีน โรชางผู้ชายก็แซนเดอร์ชาฟเล่อ่า
อ่า ใช่ ใช่ใช่คุณรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะกับคุณที่สุดก็คือตัว
ครับผม โอ้โห
Triple Diamond เลยอย่างโปรต้องต้อง Triple Diamond เท่านั้น
แน่นอนแน่นอนแน่นอน โอเคเลยเดี๋ยวลองดูลองดูว่าว่ามันจะผลงานจะตามอย่างที่โปรชานบอกไหม
แต่มันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะ
ครับ
โอเคคุณอาจจะเลือกตัว Triple Diamond แต่ว่าผมก็ชอบตัว Max D เหมือนกัน
อ่า Max D ใช่ไอตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าการตีของผมค่อนข้างที่จะเฟดเพราะฉะนั้น
ใช่ อืม
Max D ก็น่าจะโอเค
อ่าอ่าทีนี้ Max D เนี่ยมันก็จะมีผู้เล่นในทัวร์ใช้เหมือนกันอ่านี่ก็จะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นบาเทีย
อ่ามีใช่บาเทีย
หรือ
ไอ้ไอ้ใช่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 ถูกถูกถูก
อเล็กซานเดอร์นอร์เลนส์ใช่ใช่ใช่น่าสนใจน่าสนใจครับ
อืมอืมหรือว่าโปต้องอยากจะฉีกแนวเลย แล้วก็กลับไปเล่นสไตล์แบบนักกอล์ฟสมัครเล่นฝีมือดีๆอย่าง
ฮะ
Max หรือว่า Max Fast
ไม่แน่เพราะในอนาคตถ้าแรงไม่มีอาจจะกลับไป Max Fast แต่ที่แน่ๆผมยังไงก็ต้อง Triple Diamond
อ่ะถ้างั้นอย่ารอช้า Triple Diamond for you
ครับ yes
และรุ่น Paradym Ai Smoke ที่มีคนใช้เยอะในทัวร์เนี่ยครับโปรต้องครับ
เยอะในทัวร์ก็ต้องเป็น Triple Diamond อย่างที่กล่าวไปตอนแรกเลยว่า Triple Diamond เนี่ย C Model เนี่ยเหมาะสำหรับทุกระดับฝีมือ แต่ระดับฝีมือที่เล่นเป็นอาชีพเนี่ยเขาต้องการหัวที่เป็นลักษณะค่อนข้างที่จะเป็น Deep Face ใช่ไหมฮะเพราะ
อืม
Triple Diamond จะเป็น Deep Face Low Spin
อืม
Triple Diamond เพราะว่าส่วนใหญ่นักกอล์ฟในทัวร์ส่วนใหญ่ตีลูกบอลโด่งอยู่แล้ว
ครับ
เขาต้องการให้ให้มันชดเชยให้ลูกมันพุ่งหน่อยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
อ่า อ่า
Triple Diamond จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุด
อ่าใช่ ซึ่ง Triple Diamond เนี่ยก็แน่นอนก็จะมีนักกอล์ฟที่เป็น star ของ Callaway อย่าง Xander Schauffele ใช่ไหมฮะ
แซนเดอร์ชาเบเพิ่งได้เมเจอร์มาใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ที่
อ่า
พี จี เอ Championship
พี จีเอ Championship ถูกต้องก็คือแซนเดอร์ชาเบรจอห์นลามซึ่งตอนนี้ก็ไปอยู่
อืม
LIV Golf แล้ว
อ่า
อ่าจะ
แต่ก็เป็น Major Champion เหมือนกัน
ถูกต้องครับ แล้วก็เยอะเยอะแซมเบิร์นหลายคน
อ่า อ่าแล้วในในทางฝั่ง
ทั้งฝั่งผู้หญิงผู้หญิงก็จะมีถ้าถ้าเป็นโปรดังๆของไทยเลยก็น้องจีน
ผู้หญิง อ่า
ถ้าเป็นระดับโลกก็โรสแชงยูกาซาโซซึ่งแล้วก็ล่าสุดจะมินจีลีเพิ่งได้เซ็นกับ
อืม อ่า อ่าแต่ถ้าคุณเมื่อกี้คุณบอกว่าให้โปรระดับโลกเนี่ยผมแอบน้องจีนอาจจะน้อยใจนิดนึงนะ
Callaway ไป
เพราะว่าโปรจีนเองก็เป็นโปรระดับโลกนะ
ใช่ครับ
ไอ้โปรไทยอย่างเดียว
โปรไทยที่ดังในระดับโลกอ่าครับ
<laughs> เอออ่า โอเค โอเค
นั่นก็คือใช้ Triple Diamond
นี่ไม่ไหนมันซึ่งตัว Triple Diamond เนี่ยมันตัวหัวมันเนี่ยไซส์มันแตกต่างกับรุ่นเอไอ Smoke ตัวอื่นไหม
ไซส์สี่ร้อยห้าสิบซีซี สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี Deep Face ก็คือหัวลักษณะจะเป็นปุ้มหน่อย
ครับ
ก็คือค่อนข้างไม่ shallow face อ่ะ
ค่ะ
คือ Max D Max Max Fast เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น shallow face แล้วก็
ไหนไหนขอลองดูไอ้ตัวอ่า Triple Diamond หน่อยอ่า
Triple Diamond แน่ Triple Diamond เห็นไหมฮะ
นี่ ครับครับ
อ่า Triple Diamond ก็คืออ่าคุณสมบัติเหมือนเดิม AI Smart Face Carbon Chassis ปรับอ่าน้ำหนักได้เพราะว่าโปรเขา control บอลได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องมีตัวปรับสวิงที่อยู่ด้านหลัง
อืม
จะเป็นน้ำหนักถ่วงหน้าหลังแค่นั้นพอ
อืม โอเค
อ่า
โอเค โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวที่ popular ในทัวร์
ใช่
นะครับ
ใช่เหมาะสำหรับกอล์ฟไม่จำเป็นต้องระดับโลกก็ได้ถ้าเราเป็นคนที่ตีบอลโด่งอยู่แล้วก็มาเลือกใช้ Triple Diamond ได้
อ่าอ่า โอเคอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาพูดถึงตัว
อ่า
Max D กันหน่อย
Max D เหมือนกัน
Max D ฮะใช่ใช่
Max D อย่างที่ตะกี้บอกไปว่า Max D base มันคือ base draw
ครับ
base draw อ่าหัวเป็นรูปทรง shallow face
อืม
เหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ตีค่อนข้างสไลด์เยอะ
อ้าว ก็เหมาะสำหรับโปรต้องเลย
ใช่ ผมเนี่ยตีค่อนข้างซ้อมน้อยตี plane ค่อมมาเนี่ย คนที่ตีซ้อมน้อยและค่อมๆเนี่ยเหมาะสำหรับ Max D มากเลย
อ่าอ่าอ่า
base base draw เนี่ยยังไงตีไปทุกลูกตรงแน่นอน
อืม
สำหรับ Max D
อ่าถ้างั้นทีนี้ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อย่างที่โปรต้องบอกคือตี
อ่า
fade ใช่ไหมหรือว่าตีหลุดขวา
ใช่
แต่ทีนี้อ่ามีนักกอล์ฟในทัวร์ที่อาจจะใช้รุ่นนี้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ระดับ amateur นี่แน่นอนอยู่แล้วเขาต้องการใช้
ครับ
ระดับโลกก็ใช่ว่าจะไม่มีอเล็กซานเดอร์นอร์เลน
ครับ อ่า
สวีเดนตอนนี้ก็เล่นอยู่ใน พี จี เอ ทัวร์
ใช่ใช่ใช่
แล้วอ่า
แล้วก็มีบาเทียด้วย
บาเทียใช่เพิ่งเพิ่งเป็น rookie เป็น rookie มาจาก
บาเทียเหมือนมือซ้ายมือซ้าย
Korn Ferry Tour ขึ้นมา
อ่า
พี จี เอ ทัวร์ตอนนี้ก็ใช้ Max D เหมือนกัน ตีมือซ้ายผอมๆแต่ตีไกลมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
จะได้แชมป์เกือบหลายรายการแล้วค่อนข้างค่อนข้างเป็น
อืม
rookie ที่เก่งมากๆของของ
อืม
พี จี เอ ทัวร์
อ่าครับครับอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลอง
อ่า
test ทั้งสองตัวกันเลย
ได้ครับโปร
เจ้าตัว Triple Diamond แล้วก็ตัว
ได้
Max D ครับโปต้อง
ไปกันเลยครับโปรครับ
มาครับโปต้องทีนี้เราจะมา test เจ้าตัว AI Smoke Triple Diamond ตัวที่
ใช่
Popular ในทัวร์
Triple Diamond แน่นอนแน่นอนอย่างที่บอกว่านักกีฬาส่วนใหญ่ในทัวร์ก็จะใช้
นะฮะ
Triple Diamond เพราะว่าค่อนข้างหัวค่อนข้างเล็ก แล้วก็รูปทรงของเขาค่อนข้างเป็น
อืม
deep face อ่า deep face ลูกก็จะออกจะพุ่งหน่อย
ก็เหมาะสำหรับคนที่มี swing speed ที่สูง
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับก็เหมาะสำหรับไว้ปรุงแต่งช็อตได้
นะฮะ ครับ อ่าโอเคโอเค
อ่า เดี๋ยวยังไงผมจะลองให้โปรชานดู
อืมลูกนี้เสียงดี club speed ร้อยหก ball speed ร้อยห้าสิบห้า carry สองร้อยเจ็ดเออสองร้อยหกสิบเก้า
เก้าสิบ
แต่ total distance นะครับ
อ๋อสองร้อย
สองร้อยเก้าสิบ spin rate ก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ โปรต้องเองเนี่ยก็ปกติ club speed เนี่ยก็แรงพอที่จะตีไอตัว Triple Diamond อยู่แล้ว
ได้ได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราค่อนข้างซ้อมน้อยก็บางทีเลือกใช้ก็อาจจะไม่เหมาะไม่เหมาะกับสภาพอ่าณเวลานั้น
ถูกไหมฮะ อ่าอาจจะไม่เกี่ยวกับตัว driver เลยก็ได้ครับ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า
cost management เดี๋ยวโปรชานไปแคดดี้ให้สักแมตช์หนึ่ง
โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเลยครับผม
นะ อ่าตอนนี้เราก็รู้ค่าของตัว Triple Diamond แล้ว
ใช่ครับ Triple Diamond
ลองเปลี่ยน เป็นตัว Max D กันหน่อย
Max D โอเค ครับ
Max D ซึ่งเจ้าตัว Max D เนี่ยก็จะมีผู้เล่นในทัวร์อย่าง
นี่ Max D
Alexander Noren ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็มีรู้สึกว่าบาเทีย
บาเทียบาเทียมือซ้ายใช่ครับ
บาเทียที่อ่ามือซ้ายที่ใช้อยู่ แล้วแล้วมันมันเป็นยังไงนะไอตัวเนี้ย
อย่างที่บอกข้างต้นก็คืออ่า Max D เนี่ย bias ก็คือ bias base ก็คือเป็น draw set draw ซึ่งน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่า ซี จี ถ่วงไปทางท้าย เพราะต้องการตีลูกให้ลอยให้ลอยได้ง่าย
อืมอืม
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองตีให้ให้โปรชานลองดู ผมเป็นคนตี fade อยู่แล้วเนี่ย ถ้ายังไงไอ้ตัวนี้น่าจะแก้ได้
เพราะว่าทั้งตัวบาเทียเองแล้วก็โนเรนเนี่ยเป็นคนที่ชอบตี fade เป็น flight ball ธรรมชาติเป็น
อ่าครับ
flight ball ธรรมชาตินะฮะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นตอบโจทย์เดี๋ยวลองดูครับ
คือ spin rate อาจจะสูงนิดนึงที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าค่าอื่นนี่ดีหมดเลย
ครับ
คือ club speed หนึ่งร้อยหก
อื ม
carry สองร้อยหกสิบสาม total distance สองร้อยแปดสิบสี่
ครับ
แล้วดูจาก flight ball เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็น draw ขึ้นมาใช่ไหมก็ช่วยแก้เรื่องของที่หลุดขวาของโปรต้องถูกไหมฮะ
อ่า ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้อาจจะเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปเลือกใช้สำหรับตัว แม็ก ดี
อ่า
อ่า แนะนำเลยครับสำหรับนักกอล์ฟที่ค่อนข้างตีสไลด์ ก็อันตัวนี้อาจจะช่วยได้
ครับอ่าโปรต้องเราได้ test ทั้งสองตัวละ
ครับ
อ่าทีนี้เจ้าตัว AI Smoke Triple Diamond เนี่ยเป็นไงบ้างครับ
Triple Diamond อย่างที่บอกอ่ะต้องเป็นคนตีอ่าค่อนข้างพุ่งอยู่แล้วอ่าเราพอมาตีตัว Triple Diamond เนี่ยมันมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้ flight ต่ำลงอ่าเหมาะสำหรับนักกอล์ฟ flight ball โด่งๆ ในทัวร์ส่วนใหญ่ club head speed สูงๆ
Swing Speed
มันจะโด่ง เพราะฉะนั้นเขาจะเลือกเป็นพวก
อืม
low spin Triple Diamond
อ่าเพราะหัวมันจะเล็กกว่าหน่อย
ใช่ครับ มัน สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็ลักษณะเป็น deep face อ่าก็จะเหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ปรับแต่งช็อต
อืมอ่า อ่า
อ่าอันตัว Triple Diamond ก็จะตอบโจทย์หน่อยครับ
อ่าโอเคครับทีนี้เจ้าตัว แม็ก ดี
แม็ก ดี สุดท้าย
นะ
แม็ก ดี อย่างที่บอก bias base มันก็คือตัว draw base draw เพราะฉะนั้นอย่างที่เราลองไปเนี่ยอย่างที่ผมลองไปเนี่ยคือผมเป็นคนตี club path เป็น fade อยู่แล้ว ก็ตีตัว แม็ก ดี นี่ค่อนข้างตรงเลย อย่างที่ผู้ชายเห็นตรงเลยก็เพราะฉะนั้นในในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะต้องกลับมาใช้
อืม อืม
แม็ก ดี
อ่า
อ่า
โอเคทีนี้หากใครสนใจครับโปรต้องครับที่จะไปหาเจ้าตัว AI Smoke เนี่ยทั้งสี่รุ่นเลยหรือว่าผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะฮะของ
ครับ
Callaway
ครับ
นะฮะไปได้ที่ไหนครับ
ที่แรกก็คือที่นี่เลย คือที่เราถ่ายรายการกันอยู่ อันนี้คือเป็น location ใหม่เลยครับ ที่นี่เลยฮะ Golf Channel Center
อืม
ซึ่งร้านของเราก็คือ Reunion Shop สามารถเข้ามาทดสอบสินค้าได้ทั้งทั้ง
ครับ
สี่ โมเดลเลยตลอดจนร้าน
อ่า
Transfield Golf Golf Partner อ่าทุกสาขาชั้นนำทั่วประเทศไทยเลย
อืม
อ่าสามารถไปทดสอบกันได้
ครับ
เพราะว่าที่นั่นจะมี staff มีไม้ demo ให้ทุกท่านลองครับผม
อ่าเยี่ยมเลยครับโปรต้องยังไงวันนี้ก็เราได้ test สองตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราไปออกรอบกันดีกว่า
โอเคได้เลยครับโค้ชชาน